สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วครับช่างบินรถมือสองนะครับเห็นผมแสดงว่ามีรถมารีวิวให้ชมกันอีกแล้วนะครับเป็นรถกระบะราคาหลักหมื่นนะครับเป็น Toyota Mighty X นะหัวเดี่ยวนะครับคันนี้ แต่จะมารีวิวกันแบบละเอียดละเอียดให้ชมกันอีกแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามไว้ด้วยเพราะว่าเรามีนัดกันทุกวันนะครับ 18:30 น.เรามีนัดกันแบบนี้ถ้าเพื่อไม่ให้พลาดนะ เวลาที่มีรถเข้ามารีวิวแบบนี้ให้กดติดตามไว้กดไลค์กดแชร์ไว้นะครับโอเคเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆเลยดีกว่าไปครับ วันนี้พามาดู Toyota Mighty X กระบะหัวเดี่ยวคันนี้นะครับ เป็นรถมือสองนะครับก็ สีนี่สวยเลยนะครับเพราะน่าจะทำสีมาใหม่นะครับ ตอนนี้รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอหล่มเก่าบ้านหนองบัวแก้วนะ โอ้โหเป็น Toyota Mighty X สีเงามากนะ ดูภายนอกนี่สีเงามากนะครับป้ายทะเบียนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับบต1879นะครับ1879มีกันชนหน้าด้วยนะครับ1879นะ นี่ครับก็เล่มทะเบียนอยู่นี่ละ แต่ขอดูเล่มทะเบียนหน่อยแล้วกันว่าเป็นรถปีไหนนะคันนี้สีน้ำเงินนะสีออกน้ำเงินแบบดำๆหน่อยนะน้ำเงินเข้มนะครับ มา1879เนาะเดี๋ยวรอดู รายละเอียดของคันนี้สักหน่อย ก็ คันนี้วันจดทะเบียนนะครับวันที่28สิงหาคม2539นะครับ เป็นรถปี39สีน้ำเงินเครื่อง 2005 นะครับ89แรงม้า 2L นะครับ LN 85นะครับ รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอหล่มเก่าบ้านหนองบัวแก้วนะครับไปเพชรบูรณ์ โอเคเดี๋ยวมาดูรอบๆคันกันสักหน่อยแล้วกัน นะก่อนที่จะไปขับขี่นะครับ เป็นรถราคาหลักหมื่นนะคันนี้นะครับ พร้อมใช้งานเลยนะใครที่อยู่ใกล้ๆก็ เป็นโอกาสแล้วนะครับใครที่อยู่ใกล้ๆใกล้ก่อนได้เปรียบนะครับ รถหัวเดี่ยวตอนนี้ก็หายากนะ เดี๋ยวขอดูใต้ท้องสักหน่อยแล้วกัน7CD ครับ อันนี้มีแม็กไลเนอร์เรียบร้อยนะ โอ้โหสีเขาสวยน่า จะทำสีมาใหม่แน่ใจแน่เลยอ่ะเพราะสีสวยมากนะครับ แต่ฝากระโปรงท้ายฝาหลังนี่ไม่ค่อยสวยนะครับฝาหลังนี่ไม่ค่อยสวยนะ ฝาหลังไม่ค่อยสวยนะครับก็คือต้องรีวิวตามความจริงนะครับตามสไตล์ช่องช่างบินรถมือสองอยู่แล้วนะครับมีกันชนท้ายด้วย มียางอะไหล่ด้วยนะครับ สีนี่โอเคผมว่าสีโอเคเพราะทำมาใหม่ นะครับไม่ใช่สีเดิมแล้วแหละถ้าสีเดิมมันจะไม่เงาขนาดนี้นะครับ มีกันโคลนครบนะครับสี่อันเลยนะ ครบนะครับยางไว้สำหรับบรรทุกนะคันนี้ เดี๋ยวขอดูแหนบสักหน่อย ลืมดูแหนบเมื่อกี้นี้ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปทดลองขับขี่กันด้วยนะ สีเงามาก นะขอแอบดูภายในสักหน่อยแล้วกัน นะครับ ฝั่งคนนั่งข้างนะครับเปิดประตูมานะครับ คือช่างบินนี่จะไม่ปล่อยนะจะถ่ายให้เห็นเลยนะเพราะว่า จะถ่ายให้เห็นก่อนนะมันเป็นเนี่ยนะครับ จะไม่มองผ่านนะ เหมือนกับมาดูเองเลยนะครับ เครื่องเสียงไม่มีนะเครื่องเสียงเสียนะครับแกะออกไปแล้ว แต่เบาะดี เบาะดีนะ ทุกซอกทุกมุมครับ โอเค ไปเดี๋ยวไปทดลองขับขี่กันดีกว่า ภายในนะก็โอเคอยู่นะครับ เบาะก็ใช้ได้เลย กระจกมือหมุน ใช้งานได้นะครับ โอเคมาทดลองขับขี่กันสักหน่อยดีกว่า เลขไมล์อยู่ที่ 448,183 นะครับ มา เอาสตาร์ทสักหน่อยกุญแจมาก็คันนี้เผาหัวด้วยนะ ครับนี่ครับเผาหัวด้วยนะครับต้องรอหยุดปุ๊บแล้วเราก็สตาร์ทเลยครับ โอ้สตาร์ทติดเลย สตาร์ทนิ่มๆเลยครับคันนี้ ไปเดี๋ยวมาทดลองขับขี่กันดีกว่า ครับก็ ใช้งานปกตินะคันนี้นะครับ เกียร์ก็เข้าได้ครบทุกเกียร์นะครับไม่หลุดไม่หลวมนะ เป็นยังไงบ้างครับนั่งมาเป็นไงบ้าง นี่ครับ ก็คันนี้พวงมาลัยธรรมดานะไม่ใช่ power นะแต่ก็เข้าตามในซอกในซอยอะไรก็ได้อยู่นะครับไม่หนักนะเบาอยู่นะพวงมาลัยธรรมดานะครับ นี่ผมก็มาที่ตลาด หล่มเก่านะ ข้างหน้านี้ก็จะมีไฟแดงนะครับสี่แยกไฟแดงบ้านสี่แยกไฟแดงอะนะ ผมมาจากบ้านขุดนะนี่นะครับ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นธกสนะครับธนาคารธกสนะ ถ้ามาหล่มเก่าก็แสดงว่านี่ครับคือธกส ถ้ามาหล่มเก่านะครับ ก็ใกล้ๆกับหนองบัวแก้วนะที่อยู่ก็ มาดูรถได้นะครับมาสามารถทดลองขับขี่ด้วยตัวเองได้เลยนะ โอเคเดี๋ยวผมไปส่งคุณโบ๊ทแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันดีกว่าเนาะเดี๋ยวตัดภาพไปที่เครื่องยนต์เลยดีกว่าครับ ก็คันนี้นะครับเปิดราคาไว้ที่ 69,000 บาทนะครับ 69,000 บาทสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจก็สามารถโทรมาคุยได้เบอร์โทรอยู่ที่ชื่อคลิปแล้วนะครับแล้วตอนนี้นะครับช่างบินรถมือสองนะครับมีกลุ่มนะครับเป็นกลุ่มซื้อขายนะ สามารถเข้ามาได้นะลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้กดปุ๊บเข้ามาในกลุ่มซื้อขายได้เลยนะ เป็นกลุ่มนะผมเพิ่งทำใหม่วันนี้เองนะใครถ้าอยากจะเข้ามาซื้อหรืออยากจะเข้ามาขายก็เข้ามาในกลุ่มนะเป็น Facebook นะครับโอเคไปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวผมขอตัวไปอ่านคอมเมนต์ ใต้คลิปวิดีโอนี้พูดคุยทักทายใต้คลิปวิดีโอนี้นะคอมเมนต์มานะเดี๋ยวอ่านทุกคอมเมนต์ตอบทุกคอมเมนต์ครับโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ